สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ 2 คันนะครับ 2 คันนี้แตกต่างกันยังไง ล้อหนามเหมือนกันนะครับ แต่ว่าคันสีชมพูนี้นะครับ จะขับเคลื่อนทั้งหน้าและหลังนะครับ ขนาด1,000 วัตต์ล้อหนามนะครับ อันนี้ใส่จานสีนะครับ ด้านหลังนะครับ ล้อหนามครับ ก็จะดุๆหน่อยนะครับ คันสีชมพูนี้จะไป ลุยทรายครับ ข้างหน้าก็ ติดไฟต่ำ นะครับ ทรงโตหน่อย จะได้ดุๆครับ ไฟเป็นเรือนไมล์ดิจิตอลนะครับ คันน้ำเงินก็ ล้อหนามเหมือนกันนะครับ แต่ด้านหน้าจะเป็นล้อแม็ก ด้านหลังจะเป็นล้อหนาม 1,000 วัตต์ คันน้ำเงินใช้แบต ขนาด 60 โวลต์ 15 แอมป์ นะครับ ส่วนตัวสีชมพูเนี่ย จะใช้แบตแค่ 48 โวลต์นะครับ ตัวสีชมพูไม่เน้นระยะทางครับ เน้นเอาไปลุย พักๆ เรามาดู 2 คันเปรียบเทียบกัน แล้วแต่ชอบสีครับ สีไหน ไฟก็จะ2สไตล์ ดวงเล็กกับดวงโต ตัวนี้ ใช้กุญแจบิดนะครับ มีไฟอยู่ 53 โวลต์ 53 โวลต์ มองไม่ค่อยเห็นนะครับแสงมันส่อง เปิดสวิตช์กุญแจปุ๊บไฟท้ายก็จะเปิดนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ มีเปิดปิดไฟหน้าที่นี่นะครับ เปิดไฟหน้า ไฟหน้าก็จะเป็น สีขาว กลางวันอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะ สีขาว เสร็จแล้วครับ2คัน เดี๋ยวส่งพร้อมกันครับ แล้วแต่ชอบครับ รายละเอียดจะแตกต่างกันนิดหน่อย โอเคครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบก็ติดตามช่องไว้หน่อย ช่อง เพิ่งจะเริ่มทำครับ ไม่ได้โปรโมทช่องอะไร แค่เก็บเอาไว้ดูนะครับ แล้วก็ให้ลูกค้าที่สนใจเข้ามาดู เพื่อเป็นแนวทางในการสร้างรถนะครับ ไม่ได้ต้องการยอดอะไรนะครับ ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ